สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ unif all you need นะครับตัวนี้เป็นน้ำผักผลไม้ผสมน้ำมะเขือเทศรวม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบกินน้ำมะเขือเทศมากๆครับเดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่ารสชาติของตัวนี้เป็นยังไงบ้างโอเคครับก็ข้างหน้าเขาเขียนว่ามีวิตามิน A E B C แล้วก็มีไฟเบอร์ หมื่น มิลลิกรัมนะครับโอเคครับคราวนี้ก่อนกินมาส่วนประกอบนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำมะเขือเทศจากน้ำมะเขือเทศเข้มข้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็น้ำผลไม้รวม สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับในวงเล็บน้ำแอปเปิลน้ำสตรอเบอรี่น้ำส้มน้ำเสาวรสจากน้ำผลไม้เข้มข้นนะครับแล้วก็ใยอาหารนะครับฟอร์ดิเดคไคลนะครับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไกลโคปีน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคมีเท่านี้แหละจ้ะ ก็ เดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่าเข้มข้นไหม แตรนแตรนจันจันแตรนอ่าสีก็ประมาณนี้นะครับกับก็เหมือนกับน้ำมะเขือเทศทั่วไปครับสีนี้คราวนี้ดมกลิ่นก่อน เอาตรงนะถ้าเกิดคนที่ชอบกินน้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบพี่อั้นนะครับ เราดมเรารู้เลยว่านี่ไม่ใช่น้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แบบว่าเหมือนกับมีน้ำผลไม้ผสมน้ำอื่นอ่ะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรารู้นะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ โอเคนะที่ชอบอย่างหนึ่งคือไม่หวาน มันเป็นความหวานที่ออกมาจากน้ำผลไม้นะครับและคราวนี้ เวลากินเนี่ย ตัวนี้นะครับเนื้อสัมผัสมันเหมือน น้ำมะเขือเทศแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออนี่มันก็ เก้าสิบห้า นี่ว่ะและคราวนี้ มันมีความเข้มข้นของเนื้อเข้าไปด้วยแต่เวลากินนะครับถ้าเกิดใครกินน้ำมะเขือเทศอ่ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบพี่เนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะมีแบบรสชาติของความเป็นมะเขือเทศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงมันมีเปรี้ยวๆนะครับ ออกมาอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้มันมีเปรี้ยวแล้วมันก็จะมีหวานด้วยสาเหตุที่มันมีหวานเพราะอะไรครับมันมีพวกเนี่ยน้ำผลไม้รวมพวกน้ำแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ก็น้ำส้มเข้าไปนะครับนั่นก็เลยเกิดการรวมตัวนะครับระหว่างรสชาติของเปรี้ยวนะครับของ มะเขือเทศนะครับแล้วก็รสชาติของความหวานของน้ำผลไม้ ก็โอเคครับก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันที่ค่อนข้างจะลงตัวนะเพราะว่า เมื่อก่อนอ่ะเรากินน้ำมะเขือเทศใช่ไหมมันก็แบบมะเขือเทศเพียวๆนะไม่มีรสหวานไม่มีอะไรขึ้นมาเลยไอ้อันนี้มันมีรสหวานซึ่งเป็นรสหวานที่มาจากน้ำผลไม้และก็ไม่ได้หวานมากด้วยนะครับโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกับ unif all you need นะครับโอเคครับด้วยจบการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ